จอกออกมาอย่างนี้เลยนะเพื่อนเอาเคียวอย่างนี้นะครับหาเห็ดถอบนะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับอยู่กับผม Channel Aison StarDoi นะครับอ่าตอนนี้ก็ผมอยู่ในป่านะครับวันนี้ก็ผมจะมาหาเห็ดถอบในป่านะครับ มาดูกันนะครับอ่าลักษณะการออกเห็ดถอบมันเป็นแบบไหนนะครับก็มาชมคลิปนี้ด้วยกันนะครับวันนี้ก็มากับเพื่อนสองคนเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูอ่ากันเลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้นะครับก็จะมาหาเห็ดถอบในป่าอย่างนี้เลยนะครับดูนะครับ โอ้เห็นอ่าว่ากันว่านะครับช่วงนี้ก็มีเห็ดถอบแล้วนะครับ เห็นชาวบ้านนะครับก็ไปเก็บ อ่าเห็ดถอบนะครับมันก็ได้มาเยอะอยู่นะครับวันนี้ผมเองก็เลยจะมาทำทันคิดนะครับก็เลยจะมาหาเห็ดถอบดูนะครับ วันนี้ก็มากับเพื่อนนะครับสองคน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เจอแล้วนะทุกคนดู เนี่ยทุกคนมันจะออกเป็นอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวใกล้ๆนะจะถ่ายให้ดู เนี่ย เห็ดถอบในป่านะครับ อ่าเห็ดถอบนี้ก็มีปีละครั้งนะครับ อ่าตอนนี้ก็เป็นช่วงเดือนพฤษภานะครับ แต่มันก็ออกไม่ค่อยเยอะอยู่นะครับก็ออกเยอะก็เดือนประมาณเดือนมิถุนายน ปลายนะครับมันจะมีเยอะ นี่ครับอันนี้ก็อีกลูกหนึ่งนะฮะดูทุกคน โอ้วันนี้รู้สึกว่าน่าเจอเยอะเลยนะดู เนี่ยดู อ่าก็มันจะออกเป็นอย่างนี้เลยนะเพราะว่าฝนตกหนักหลายวันเลยก็เลยออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วอันนี้ก็อีกลูกหนึ่งนะดูนะทุกคนมันจะออกเป็นตันอย่างนี้เลยนะครับ แล้วนี่อีกลูกหนึ่งนะครับ นี่ครับมันจะออกเป็นอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวมันดูนะครับเพื่อนเราก็กำลังเขียนอันนี้อยู่นะครับ ใช้อ่าจอกออกมาอย่างนี้เลยนะเพื่อนเอาเคียวอย่างนี้นะครับหาเห็ดถอดนะครับ นี่นะครับเจออีกลูกหนึ่งนะครับ โอ้เยอะเลยนะทุกคน อ่าโอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับผมหาใบอ่าตองอย่างนี้มานะครับเดี๋ยวผมจะเอามา ทำอ่าที่ใส่เห็ดถอดนะครับ นี่นะครับทำอย่างนี้นะครับแล้วก็หาไม้มาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เสียบอ่าอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเห็ดถอบมาใส่เลยนะครับ อ่าเพิ่งมานะครับก็ ยังไม่ได้ยังไม่กี่ลูกอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่ามันจะได้เยอะไหมนะครับโอเคนะครับก็ตอนนี้ก็ใส่ไปเลยครับก็อย่างนี้นะครับ ก็กำลังเคลียร์หาเห็ดถอดอยู่นะครับ นี่นะครับนี่ก็เจอแล้วนะทุกคน มันจะออกมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ด้วยนะครับ มีหลายจุด เราก็ใส่นี้ไปเลยนะครับที่เมื่อกี้ทำไว้นะครับโอ้ ทุกคน เยอะเลยอ่ะหลายลูกเลยดู
No no
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้อีกลูกหนึ่ง ปีนี้น่าจะเยอะนะครับรู้สึกว่าเยอะเลยนะครับ
ไม่ใช่
โอ้
โอ้นี่ใหญ่เลย
ลูกใหญ่ นี่ลูกใหญ่ อ่ารอบๆก็เป็นอย่างนี้เลยนะดูนะครับไม้อ่าต้นไม้มีแต่อย่างนี้เลยนะครับแถว
ใช่ครับ
เก็บไปเลยเล็ดไม่เล็ดอ่ะ เจอแล้วนะทุกคน ต้องหาดีๆนะถ้าเกิดอ่าถ้าใครนะครับสายตาสั้นมันจะมองไม่เห็นเลยนะฮะ เพราะว่ามันเล็กเกินนะครับต้องดูใกล้ๆเลยนะครับมันจะเห็น หารไปครับ เห็ดถอดอันนี้ก็แปลกดีนะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะออกทุกที่เลยนะครับมันก็เป็นออก เป็นจุดๆเลยนะครับอันนี้ก็ตัวนี้ผมเองก็หานี่เสร็จนะฮะก็ไปหาต่อเลยนะไม่ไม่เห็นแล้วนะครับ ดู จุดนี้มันมีหลายลูกเลยนะครับเดี๋ยวไปหาต่อเลยนะครับ อ่าทุกคนยังไม่เจอเลยนะครับก็ตอนนี้ก็หามาเรื่อยๆนะฮะยังไม่เจอเลย อ่า เดี๋ยวกำลังหาไปอยู่นะฮะตอนนี้ก็หายังไม่เจอสักลูกเลยนะเมื่อกี้ก็เห็นอยู่นะ
Hello
เกินเนี่ย
One.
เน่าหมดแล้วมันแก่หมดแล้ว ของปีที่แล้ว ที่นี้นะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวก็กลับแล้วนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ่าฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม